เกมที่แล้วเราได้มาเท่าไหร่ คืน 1,200 ได้มา 1,900 ใช่ไหม เท่าไหร่700ได้มา700นะคะ เอา600ก่อนละกัน นะ นึกว่าจะไม่เข้า โอ้โห ที อ่ะ หายอยู่เด้อ นั่น โอเค นึกว่าจะเล่นแบบ ชิวๆได้ก็ดูไม่ชิวเท่าไหร่นะ โอเค กลับมา 1,900 นะคะ 2,400 ตอนแรกตั้งไว้ 2,500 โอเค เนี่ยได้แล้วเนี่ย ได้600นะคะตอนนี้ ดันไปด้วยนะ โอเค อย่าแรงเกิน ใช้ได้อยู่ 2,800 แล้วเนี่ย อีกนิดนึงก็ได้ 1,000 แล้วเนี่ย เล่นเบาๆ เล่นเบาๆ ขอร้องลำหมวกเหลือง please ถือว่าทำดีอยู่ ค่อยดันไง มันจะได้แบบไม่เหนื่อย 3,200 แล้วจ้า ด้วยความรวดเร็ว 3,200 1,900 1,300 นะตอนนี้เราได้อยู่ 1,300 ค่อยดัน ตีไป2ทีก่อน 3,300 แล้วค่ะ โอเค นึกว่าจะไม่เข้า 3,700 อีก200เราได้ 2,000 แล้วเนี่ย โอเค ก็ถือว่า ไปได้ดี เป็นไปด้วยดี นั่น เริ่มเป็นไปไม่ได้ด้วยดีแล้ว เมื่อกี้อีกนิดจะ 3,900 แล้ว อีกนิดจะ 3,900 อยู่แล้วนะคะ หวบลงมาอีกแล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดิน ไม่เอาหน้าแว่น ลืมดันนะคะ โอ้ย ตัวนี้ดันไม่เข้าอีก มีลูกฟุกไหม ไม่มีจ้า
That's not what a gentleman.
โอเค มาเก็บทางนี้ก็ได้นะคะ โอเค ตุน เอ้ย อ่ะ นั่นแหละ อีก50เราได้เท่าไหร่ 3,000 นะคะ สวย สวยมาก เลิศ ไม่ต้องเหนื่อยมากแล้ว เก็บแต่ตัวเล็ก โอเค ยังเข้าให้อยู่
That's not what a gentleman would do.
เผื่อฟุกนิดหน่อย ไม่ฟุก เมื่อกี้อุตส่าห์ไปถึง 5,000 ได้นะ นั่นแหละ โอ้โห มันเลิศเว้ย 6,000 แล้วค่ะ ได้ 4,000 แล้วเนี่ย อ่ะทีนี้ไม่เข้าเลย เมื่อกี้ไปถึงเท่าไหร่ 6,000 เฮ้ย ยังเข้าโอเคกลับมา 6,000 เออสบายใจหน่อย โชคดีไปที่เข้าไอ้นี่ เอ้ย กลับมา 6,000 เหมือนเดิม เล่นเหนื่อยอยู่นะ เริ่มไม่เข้าละ เราจะต้องดันเป็น100ละเผื่อฟุก แต่น่าจะยากอยู่ เผื่อเก็บตัวเล็กได้ไง กลับไป 6,000 ก่อนนะจ้าสาว มีไหมลูกฟุก ไม่มี ไม่เอานะ โอ้ย ดีนะยังเข้า ไม่เข้าให้ด้วย
I is the king of the sea.
เอ้ย นี่ไงลูกฟุก โอ้โห มันต้องอย่างนี้สิวะ เออ อ่ะ ยังเข้ามาเมื่อกี้ไปถึงเท่าไหร่ 12,000 ไม่หยุด โอเค กลับมาได้ขอเสก900นะ เสก900นะ เออ อีก200ไม่เข้าเลยทีนี้ ไปได้ทางนี้มาแทนคืน เก็บตัวเล็กแล้วกัน เราจะได้ไม่เหนื่อย ตัวเล็กนี้ที่ว่าก็คือไม่เข้านะ เราก็ได้10,000 กว่าแล้วจ้าสาว ทีนี้ไม่เข้าเลย เลิศ โอ้โห เข้ามาอีกตัว ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย แมวนะ โอเค ดีนะยังเข้ามาให้ เออ โอเค มาอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวเท่านั้น โอเค เอาเป็นว่าเราพอนี่เราได้มา อาตีไปแล้ว 1,900เรามา 2,000 นี่เราได้ 15,000แล้วนะ อุ้ยตัวเล็กมันขึ้นมาพอดีว่ะ นั่น ได้ด้วย เออ แต่ไม่ได้อะไรนะ ได้ด้วยแต่ไม่ได้อะไร อะ ก็เอาเป็นว่าพอเท่านี้แล้วกันเนาะ อย่าเหนื่อยนักเลยนะคะ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย